เรียนบ้านคำเนียม คำเนียมวิทยาคาร กลุ่ม ซี อี โอ มิตรภาพกันทรารมย์ ขอนำเสนอห้องเรียนคุณภาพ ชั้นอนุบาลปีที่สอง ผู้อำนวยการโรงเรียน นายศิลปชัยนันตโลหิต ครูประจำชั้น นายมโนศักดิ์บัวหอม องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินด้านกายภาพ ด้านสภาพแวดล้อมภายใน หนึ่ง ความสะอาดของห้องเรียนปฐมวัย พื้นห้องสะอาด อุปกรณ์วัสดุครุภัณฑ์ในห้องสะอาด มีที่เก็บที่นอนเด็กครบทุกคน มีชั้นวางรองเท้า มีที่เก็บของเล่น เก็บสื่อเป็นสัดส่วนและสะอาด สอง พื้นที่อำนวยความสะดวกของเด็กและครู มีที่แสดงผลงานเด็ก มีที่เก็บแฟ้มผลงานเด็ก มีที่เก็บเครื่องใช้ส่วนตัว เช่น แก้ว แปรง ผ้าเช็ดหน้า มีที่เก็บเครื่องใช้ของครู มีป้ายนิเทศตามหน่วยการจัดประสบการณ์หรือสิ่งที่เด็กสนใจ สาม พื้นที่ปฏิบัติกิจกรรมและการเคลื่อนไหว มีพื้นที่เด็กทำงานทำกิจกรรม มีถังน้ำดื่มแก้วน้ำสำหรับเด็ก มีที่วัดส่วนสูงและเครื่องชั่งน้ำหนัก มีเครื่องมือและที่เก็บอุปกรณ์ในการทำความสะอาด มีการจัดเก็บสื่ออุปกรณ์ต่างๆอย่างเป็นระเบียบ สี่ พื้นที่จัดมุมหรือประสบการณ์เรียนรู้ มีมุมประสบการณ์เรียนรู้อย่างน้อย สามถึงห้า มุม เด็กได้ใช้สื่อต่างๆอย่างคุ้มค่า มีสื่อตามมุมที่เพียงพอต่อเด็ก มีตารางกิจกรรมประจำวัน สื่อมีความปลอดภัยและเหมาะสมกับพัฒนาการของเด็ก ห้า มีแสงสว่างเพียงพอต่อการจัดประสบการณ์ มีอากาศถ่ายเทสะดวก ปราศจากกลิ่น เสียงรบกวนจากสัตว์เลี้ยง และอันตรายต่างๆ หก การตกแต่งห้องประณีตสวยงามเป็นระเบียบและมีข้อตกลงร่วมกันในห้องเรียน มีป้ายชื่อชั้นเรียนทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มีสัญลักษณ์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีข้อตกลงของห้องเรียน มีป้ายสมาชิกของห้องเรียน มีการจัดโต๊ะครูเด็กเป็นระเบียบ ตามหลักการจัดห้องเรียนปฐมวัย ใช้วัสดุที่ไม่เป็นอันตรายต่อเด็ก และไม่ใช้สีสะท้อนแสง ด้านสภาพแวดล้อมภายนอก สนามเด็กเล่น ห้องปฏิบัติการ อาคารประกอบ สนามเด็กเล่นมีพื้นผิวหลายประเภท มีเครื่องเล่นสนามที่ปลอดภัยไม่ชำรุด เด็กไม่เกิดอุบัติเหตุจากสนามเด็กเล่น มีห้องน้ำเหมาะสมกับเด็ก มีโรงอาหาร ห้องสมุด ห้องสื่อ เรือนเพาะชำ แปด บริเวณธรรมชาติที่นั่งเล่นพักผ่อน มีที่นั่งพักใต้ต้นไม้ มีร่มเงา มีพื้นที่ประชาสัมพันธ์ ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ เพื่อฝึกให้เด็กได้ดูแลรักษา ปลูกพืชผักสวนครัว จัดบรรยากาศภายนอกตามหลักปรัชญาวิสัยทัศน์ ของหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยของโรงเรียน องค์ประกอบที่สอง การประเมินด้านคุณภาพการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง มีข้อมูลแผนภูมิเปรียบเทียบ สาม ปีย้อนหลัง แสดงผลการพัฒนาทั้ง สี่ ด้านของเด็ก สอง มีข้อมูลระบบสารสนเทศ และมีการรายงานผู้ปกครองเป็นปัจจุบัน สาม การศึกษาเด็กเป็นรายกรณี วิจัยในชั้นเรียน เพื่อส่งเสริมและช่วยเหลือ สี่ ครูมีหลักสูตร แผนการจัดประสบการณ์ครบตามหน่วยการจัดประสบการณ์ และมีบันทึกหลังการใช้แผนการจัดประสบการณ์ ห้า ครูมีนวัตกรรมและสื่อที่หลากหลาย ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เด็กมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม หก มีการประชุมและประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองในการพัฒนาเด็กปฐมวัย องค์ประกอบที่ สาม การประเมินด้านคุณภาพเด็ก หนึ่ง มีผลการพัฒนาทั้ง สี่ ด้านของเด็ก โดยคิดร้อยละที่เพิ่มขึ้นในปีการศึกษาที่ผ่านมา สอง เด็กมีระเบียบวินัย แต่งกายสะอาด และมีสุขอนามัยที่ดี สาม เด็กสามารถแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ความเป็นไทย สี่ เด็กสามารถใช้สื่อประกอบการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ห้า เด็กมีค่านิยมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ในเรื่องชุมชน และภูมิปัญญาท้องถิ่น หก เด็กมีสมรรถนะตามวัยกล้าแสดงออก มีความมั่นใจในตนเอง ร่าเริงแจ่มใส มีน้ำใจ และมีสุนทรียภาพ
One two three one two three one two three one two three Hi Hi two claps two claps no clap. If you really want to show if you happy and you know you say ha ha. Bye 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 bye.
Hi.
สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตั้ม ซี เค Channel นะคะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาแชร์กิจกรรมง่ายๆนะคะ ที่เราทำในห้องเรียนนะคะ มีประมาณคร่าวๆสี่กิจกรรมนะคะ ตั้งแต่ก่อนเข้าห้องนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่ทำในห้องเรียนนะคะ แล้วก็ก่อนที่เด็กๆจะออกจากห้องไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิจกรรมวันนี้จะมีอะไรกันบ้างนะคะทุกคน
Hi.
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกิจกรรมแรกนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะเข้าห้องเรียนนะคะ เด็กๆจะเข้าแถวรถด้านหน้าตรงนี้นะคะทุกคน เราจะมีภาพตรงนี้ให้เด็กๆเลือก แล้วก็ก่อนให้เด็กๆทักทายนะคะทุกคนก่อนเข้าห้องเรียนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่า ตอนนี้เด็กๆมาเข้ารอหน้าห้องแล้ว เด็กๆก็จะเข้าแถวแถวเดียว เป็นระเบียบแบบนี้ทุกครั้งดีมากเลยจ้ะไป่ะ one two three เย้ teacher ชนะ Hi one two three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  ชนะอีกแล้วอ่ะ one two three อ่าชนะอีกแล้ว โอเค one two three ชนะอีกแล้วอ่ะ one two three one two three แพ้แล้ว one two three High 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 Dab โอเค Dab โอเค ไป dab โอเค one two three ไป shake Dab one two three shake ข้างโน้นข้างโน้น shake dab dab one two three one two three one two three กิจกรรมหน้าห้องก็จะมีประมาณนี้นะฮะทุกคน คนตอนนี้ก็กิจกรรมที่สองนะฮะก็จะเป็นกิจกรรม clap ก็จะให้เด็กๆเนี่ยตบมือ clap ก็จะมี one clap ก็คือตบมือหนึ่งครั้ง two claps ก็คือตบมือสองครั้งหรือ no clap ก็คือไม่ตบมือนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเด็กๆเขาจะทำกิจกรรม claps นี้ยังไง เอานะฮะทุกคนตอนนี้เราก็จะเริ่มกิจกรรม claps แล้วนะฮะเด็กๆพร้อมไหมลูก Are you ready? Okay. One clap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 . อันนี้คือ one clap เด็กๆก็จะตบมือหนึ่งครั้ง ต่อมา two claps. Two claps. Two claps เด็กๆก็จะตบมือทั้งหมด สอง ครั้ง อีกอันหนึ่งนะฮะเป็นสัญญาณก็คือ no clap เด็กๆก็จะไม่ตบมือทำยังไง เช่นอามา one clap one clap two claps no clap เด็กๆก็จะไม่ตบมืออย่างนี้นะฮะ เห็นไหม ก็ทำให้เด็กๆได้มีสมาธิมากๆเลยนะฮะทุกคนอ่ะทีนี้เราจะมาลองเล่นกิจกรรมดู one two three one clap ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ เอาใหม่ one clap one clap one clap two claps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  no clap no clap เราต้องตบไหม เอาใหม่ one clap one clap one clap two claps two claps no clap Okay one two three two claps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  no clap ดีมากตบมือตัวเองหน่อย
Hi.
สำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมที่ สาม ก็คือเขาเรียกว่าเพลงหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลันนะทุกคน แต่ว่าเราจะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเดี๋ยวเรามาดูว่าเด็กๆของเราเนี่ยเขาจะทำได้ไหมนะทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้นะทุกคนก็คือกิจกรรมหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลันที่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูพร้อมกันนะเด็กๆพร้อมไหมลูก Are you ready? โอเค หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน If you happy and you know you clap your hand. If you happy and you know you clap your hand. โอเค นี่นะครับ ประมาณนี้อ่ะเริ่มเลยนะ If you happy and you know you clap your hand. If you happy and you know you clap your hand. If you happy and you know if you really want to show if you happy and you know you clap your hand. โอเค ทีนี้ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะฮะ เราก็จะเปลี่ยนตรงท้ายของเพลง If you happy and you know you clap your hand. If you happy and you know you clap your hand. If you happy and you know you say ha ha. If you happy and you know you say ha ha. If you happy and you know if you really want to show if you happy and you know you say ha ha. You happy and you know you say ha ha. If you happy and you know you say ha ha. If you happy and you know if you really want to show if you happy and you know you say ha ha.
Hi.
ค่ะทุกคนแล้วก็มาถึงกิจกรรมสุดท้ายของเรานะฮะก่อนที่เด็กๆเนี่ยจะไปเรียนในวิชาต่อไปนะฮะเราก็จะฝึกให้เด็กๆ บอกลากับครูผู้สอนนะฮะโดยเราจะมารอเด็กที่หน้าประตูตรงนี้นะฮะแล้วเด็กๆที่ยืนอยู่ตามแถวเนี่ยก็จะเดินมาบอกลาเราตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูว่ากิจกรรมที่บอกลาง่ายๆ แล้วทำให้เด็กๆสนุกสนานเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะทุกคน Thank you to teacher Sandy. Bye bye. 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 Bye.
Bye bye teacher Sandy.
ให้เริงหน่อย
Bye teacher Sandy. Bye bye teacher Sandy. Goodbye teacher Sandy. Bye bye teacher Sandy.
Bye.
Bye bye teacher Sandy.
Bye. Goodbye.
Bye bye teacher
Bye.
Bye bye teacher Sandy.
Bye.
Bye bye teacher Sandy.
Bye.
Goodbye teacher Sandy.
Bye.
Bye teacher Sandy.
Bye.
Bye teacher Sandy. Bye teacher Sandy.
Bye.
Bye teacher Sandy.
Bye.
Bye teacher Sandy.
Hi.
เพียงเราออกแบบคลาสให้น่าเรียนแบบนี้นะฮะทุกคนเด็กๆก็จะสนุกสนานแล้วก็อยากเรียนกับเรานะทุกคน นี่ก็จบไปแล้วนะฮะเป็นกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันนะฮะก็เป็นกิจกรรมง่ายๆนะฮะทุกคนก็ลองเอาไปปรับใช้ในของตัวเองดูนะฮะทุกคน
Hi.
แล้วก็เราจะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะฮะทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะฮะอย่าลืมกด subscribe ช่องตั้ม ซี เค ด้วยนะฮะและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมสิ่งที่น่าสนใจในคลิปต่อไปนะฮะเราก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะทุกคน บ๊ายบาย
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ปัญหาของเรียนวัดบางใหญ่เนี่ยหนึ่งมีครูไม่ครบชั้นสองสอนก็ไม่ครบแปดสาระนี่คือปัญหาเพราะฉะนั้นมันส่งผลไปถึงผลการเรียน ผลการประเมิน ก็ไม่ดีแล้วปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือนักพบว่ามีนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อยู่ในโรงเรียน ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ไปได้เลยประกอบกับสภาพบรรยากาศของโรงเรียนเดิมๆนะครับด้านสิ่งแวดล้อมก็ไม่เอื้อ คุณครูก็หน้าตาก็ไม่ยิ้มแย้มกันเลยเนี่ยนี่คือบรรยากาศ มันไม่เอื้อไม่เอื้อที่จะให้เด็กเขาสนใจในการศึกษาเล่าเรียนเลย อันนี้คือปัญหาของโรงเรียนสมัยก่อนนั้นนะนะมีนักเรียนเยอะมาก แล้วมันก็ลดลงลดลงคือศรัทธาของชุมชนเนี่ยเริ่มถอยลงไป ลูกเขาไม่มีความสุขเลย เขาย้ายครับเขาหนี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง โดยการนำของท่านอนุสรณ์ฟูเจริญ ก็ได้นำเสนอเรื่องการใช้สื่อทางไกลเฉลิมพระเกียรติจากโรงเรียนวังไกลกังวลซึ่งนำเสนอว่าจะแก้ปัญหาเรื่องครูไม่ครบชั้นเนี่ยได้แก้ปัญหาเรื่องสอนไม่ครบสาระได้และจะส่งผลดีต่อผู้เรียนผมมองแล้ววิเคราะห์แล้วมันตอบโจทย์ได้จริงๆ ผมก็เลยนำกลับเข้ามาประยุกต์ใช้ในโรงเรียน
ห้าลบด้วยแปดอ่ะทุกคนนำขึ้นมาห้าสิ
อ่า เวลากระจายจากหลักสิบไปต้องกระจายทีละ
มีอยู่เท่าไหร่ดูที่ตัวตั้งก็คือห้า
สิบ เออเกินสิบไม่ได้
ห้าลบด้วยแปดได้ไหม
เกินสิบไม่ได้
หนูมีเงินห้าบาทไปซื้อขนมแปดบาทซื้อได้ไหมล่ะ
เออมีอยู่ห้าบาทอยากกินขนมราคาแปดบาทซื้อได้ไหมต้นทางกันไม่ได้ยืนมองน้ำลายไหลอยู่เลยถูกไหม
ไม่ได้ตัวตั้งเป็นยังไงกว่าตัวลบ มากกว่าหรือน้อยกว่า อ่าตัวตั้งคือห้าใช่ไหมตัวลบคือแปด
บางคนก็ทำไมวิ่งกลับไปบ้านขอตังค์แม่เพิ่ม
มีอยู่ห้าหักออกสักแปดไม่ได้ไงนั่นเอง
ไหมคะ อ่า ทีนี้ถ้าในเรื่องของสัญลักษณ์ในการ
ทำยังไงล่ะ แปดขึ้นบนห้าลงล่างได้ไหม
เรื่องลบเดี๋ยวเราสามารถกระจายได้นะกระจาย
ไม่ได้นะคะไม่ได้นะแล้ว
การเปลี่ยนแปลงที่เราได้นำสื่อทางไกลเฉลิมพระเกียรติจากโรงเรียนวังไกลกังวลมาใช้การเปลี่ยนแปลงที่เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนเลยก็คือนักเรียนได้เรียนครบทุกสาระแล้วสื่อตัวนี้มีการจัดการเรียนการสอนที่นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมแล้วมีความสุขสนุกเขาชอบมากเลยนะครับสื่อตัวนี้ จากเด็กนักเรียนที่มีแค่ห้าสิบสามคน ที่ย้ายหนีจากโรงเรียนวัดบางใหญ่ปัจจุบันนี้มีเด็กนักเรียนเก้าสิบเจ็ดคน นะครับเพราะว่าชุมชนเห็นความสำเร็จแล้วใช่แล้วกระบวนการเหล่านี้สื่อเหล่านี้ตอบโจทย์เขาได้เขาพึงพอใจ เขาจึงนำลูกหลานกลับเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง บี บี แอล คือ Brain Based Learning นะครับ คือกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับพัฒนาการของสมอง ของผู้เรียน ทางโรงเรียนได้นำมาบูรณาการกับสื่อทางไกลเฉลิมพระเกียรติ ดี แอล ที วี นะด้วยการเติมความสุขลงไปนะ บี บี แอล เน้นให้ผู้เรียนนั้นมีความสุขแล้วเรียนการจดจำจะยั่งยืนมากเลยครับ ที่กระบวนการ บี บี แอล ก็ต้องมีความเป็นมาเป็นไป ต้องสร้างให้ครบองค์ประกอบของ บี บี แอล จะต้องจัด สิ่งแวดล้อม ก็คือฐานออกกำลังกาย ฐานออกกำลังกายของนักเรียนก็จะออกตอนเช้าเพื่อกระตุ้น ขยับกายขยายสมองนั่นเอง ให้นักเรียนกระตุ้นสมองให้เขาเปิดรับการเรียนรู้นะครับ ประเด็นที่สองต้องสร้างห้องเรียน ห้องเรียนจัดสีจัดสรรตกแต่งให้ดีนะครับ อันที่สามต้องมีหนังสือเรียนที่สอดคล้องกับพัฒนาการของผู้เรียน นะอันที่สี่ต้องมีกระบวนการเรียนการสอนที่ เป็นแบบ บี บี แอล เฉพาะก็คือสอนให้คิดสะกิดให้ถามตามให้ถึงและตรึงความสุข อันนี้แหละครับ ประเด็นที่ห้าสื่อนะต้องมีสื่อและนวัตกรรมที่เหมาะสมกับผู้เรียนนะครับห้าปัจจัยคือกุญแจห้าดอกที่จะไขไปสู่ บี บี แอล บทบาทของคุณครู ปลายทางสำคัญนะครับ คือขั้นแรกคุณครูปลายทางจะต้องนำกระบวนการ บี บี แอล เพื่อกระตุ้นสมองก่อน ขยับกายขยายสมองให้เด็กมีความสุขก่อน แล้วเราก็จะเริ่มเรียนจาก ดี แอล ที วี ทีนี้ครูปลายทางต้องอยู่ประจำห้องเรียน ต้องคอยกำกับห้อง ต้องเสริมในสิ่งที่เด็กเขาอยากรู้เพิ่มเติมทันที และท้ายที่สุดจะต้อง สรุปเมื่อจบชั่วโมง ถ้าครูไม่ทำบทบาทหน้าที่ตรงนี้ เปิดทีวีแล้วออกไปนอกห้อง ล้มเหลวทันทีครับ จะล้มเหลวเด็กจะไม่ได้อะไรเลย น่าเสียดาย
ใบงานอันนี้นะคะใบงานกิจกรรมอันนี้ เขียนชื่อใต้ล่างลูกไม่ไม่เหมือนใบงานกิจกรรมอันที่แล้ว เอาเขียนเลยลูกการจนได้เออจะจะใส่เลย นักเรียนกระจายให้ครูเห็นด้วย แสดงว่านักเรียนเข้าใจ
การสอนแบบ บี บี แอล สามารถเพิ่มศักยภาพของเด็กได้นะก็คือเด็กสามารถที่จะนะเข้าใจ ได้ง่ายขึ้นกว่าที่ครูพูดบรรยายอย่างเดียว เพราะว่า บี บี แอล เด็กจะได้ปฏิบัติ เราจะมีสื่อในการสอนมากขึ้นนะครูจะต้องเตรียมตัวมากขึ้น
ผมรับนโยบายมาแล้ว ผมชัดเจนแล้ว ผมก็มาใช้วิธีการ สามอย่าง ที่มาขยายต่อ ถึงคุณครูในโรงเรียนผม อันที่หนึ่งสร้างความตระหนัก อันนี้หมายถึงว่าผมจีบครู จีบคุณครูผมให้เห็นให้เห็นว่าโอ้ถ้าทำแล้วเนี่ยมันจะดีมันจะเป็นผลสำเร็จ เด็กจะเก่งเด็กจะมีความสุขชักจูงให้เขาเห็นก่อน ผมเรียกง่ายๆว่าผมจีบครูให้เขาเห็นด้วยกับผม อันที่สอง นะครับให้ความรู้ หรือถ้าจะเรียกง่ายๆก็คือผมจับประเด็นเอาเรื่อง ดี แอล ที วี และ บี บี แอล เนี่ยให้ความรู้ให้ครูเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจน รู้จริงปฏิบัติได้ อันที่สามลงมือปฏิบัติโดยด่วนหรือเรียกว่า jump start เลย เพื่อให้ครูเขาเห็นผลแล้วจะได้ประเมินได้ว่าสิ่งที่เราเดินมาเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันใช่แล้วมันถูกแล้ว เริ่มด้วยวิธีการเหล่านี้ คือจีบจับและ jump start นะครับ การจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนบางใหญ่ บางครั้งบางคราวก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ แต่สิ่งปัญหาเหล่านั้นเราจะนำเข้าที่ประชุมแล้วมานั่งคุยกัน เราคุยกันฉันพี่ฉันน้อง แล้วเราร่วมมือช่วยกันแก้ เราเน้นระบบการทำงานเป็นทีม นะครับ จะทำให้ปัญหาทุกอย่างเนี่ยแก้ได้ และคุณครูก็พร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาไม่ปิดโอกาสตัวเอง คุณครูที่นี่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ กับปัญหาที่ได้รับการแก้ก็จะนำมาพัฒนาทันทีเลย คุณครูก็ให้ความร่วมมือเพราะว่าหนึ่งคุณครูเห็นเป้าหมายที่ชัดเจน เห็นธงข้างหน้าว่าถ้าทำอย่างที่ ผมได้นำเรียนแล้ว ผลจะเกิดกับผู้เรียน องค์กรจะเป็นองค์กรแห่งความสุข คุณครูพร้อมปฏิบัติกันทุกท่านเลยครับ รูปแบบ ดี แอล ที วี และ บี บี แอล ที่โรงเรียนวัดบางใหญ่บางใหญ่นำมาใช้เนี่ยใหม่ๆก็ยังขัดขัดข้องๆอยู่ แต่ผมได้เติมเต็มให้คุณครูอยู่ตลอด มีการนิเทศกำกับติดตามให้คำแนะนำครูผมเข้าใจชัดเจน